สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ปารีสแซงต์แชร์แมงตกเป็นข่าวว่าได้พบกับเอเย่นต์ของอันโตนิโอ รือดิเกอร์ปะการังของเชลซี โดยพยายามจะปาดหน้าเรอัลมาดริดเพื่อคว้าตัวเข้ามาร่วมทีม มีรายงานว่ามาดริดกลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าเซนเตอร์แบ็กวัย 28 ปีไปร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ โดยราชันชุดขาวกำลังเจรจาเชิงบวกกับแข้งทีมชาติเยอรมันเรื่องการย้ายทีม กันนั้นแป๊แชร์ก็หวังว่าจะปาดหน้าทำข้อตกลงและได้คุยกับตัวแทนและซาเฮอร์เซเนซี่พี่ชายของเขาแล้วตามรายงานจากอาร์ต รือดิเกอร์จะสามารถตกลงสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรต่างแดนได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมหากไม่ต่อสัญญาใหม่กับเชลซี โดยมีหลายทีมที่ให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิก ปารีสแซงต์แชร์แมงและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รือดิเกอร์ยังไม่สามารถตกลงสัญญาใหม่กับเชลซีได้ และเชลซีก็ต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันกับเวลาเพื่อรั้งเขาไว้กับทีม โดยข้อตกลงปัจจุบันจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ เลโอเนล เมสซี่กองหน้าอาร์เจนตินของปารีสแซงต์แชร์แมงโพสต์ข้อความซึ้งถึงอาเกโรเพื่อนคนสนิทหลังจากที่กุนประกาศแขวนสตั๊ดจากอาชีพนักเตะอย่างเป็นทางการ อาเกโรกุนวัย 33 ต้องเลือกหันหลังให้กับอาชีพพ่อค้าแข้งอย่างกระทันหัน ด้วยปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ หลังเจ้าตัวมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกระหว่างเกมลีกที่บาร์ซ่าเจอกับเดปอร์ติโวอาราเบสเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา จนทำให้เจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามและไปโรงพยาบาลทันที ซึ่งหลังจากที่เข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายอังเกโรก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่สามารถเล่นฟุตบอลได้อีกต่อไป ทั้งนี้อังเกโรกับเมสซี่พลาดได้ลงเล่นด้วยกันที่บาร์เซโลนาอย่างน่าเสียดาย เนื่องจากเอลกุนเพิ่งย้ายจากแมนซิตี้มาค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูแบบไร้ค่าตัวในฤดูกาลนี้ ส่วนเมสซี่ไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่จากบาร์ซ่าทำให้เขาต้องอำลาสโมสรและเลือกเซ็นสัญญากับแป้แชร์เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคม อย่างไรก็ตามทั้งคู่ได้เล่นเคียงบ่าเคียงไหล่ในนามทีมชาติอาร์เจนตินามาอย่างยาวนาน และเพิ่งประสบความสำเร็จครั้งใหญ่กับตำแหน่งแชมป์โคปาอเมริกาปี 2021 เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และก่อนหน้านี้ก็คว้าเหรียญทองโอลิมปิกเมื่อปี 2008 ด้วยกัน เกือบตลอดอาชีพการค้าแข้งของเรา เรามีช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีด้วยกัน แต่ทั้งหมดมันก็ทำให้เราสนิทกันมากขึ้นและเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ต่อไปนี้เราจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมยามอยู่นอกสนาม ด้วยความสุขสุดขีดที่ได้ชูถ้วยโคปาอเมริกาเมื่อเร็วๆนี้ ด้วยความสำเร็จทั้งหมดที่นายได้รับจากการค้าแข้งที่อังกฤษ แต่ความจริงในตอนนี้มันเป็นอะไรที่น่าเจ็บปวดมาก ที่เห็นนายเลิกทำในสิ่งที่นายรักมากที่สุด เพราะด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวนาย แต่ก็มั่นใจว่านายจะมีความสุขต่อไป เพราะนายเป็นคนที่สามารถส่งต่อความสุขให้กับคนอื่น และพวกเราทุกคนที่รักนายก็จะอยู่เคียงข้างนายเสมอ ตอนนี้เส้นทางบทใหม่ในชีวิตของนายเริ่มต้นขึ้นแล้ว และเราก็เชื่อว่านายจะสนุกไปกับมัน พร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าของนาย ทุ่มเททำสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ ขอให้โชคดีกับบทบาทใหม่ของชีวิต รักนายมากๆนะเพื่อน เราจะคิดถึงนายมากๆยามอยู่ในสนาม และตอนที่เราได้เจอกันในนามทีมชาติอาร์เจนตินา สำหรับอาเกโร ค้าแข้งกับอินเดเพนเดนเต้ แอตเลติโกมาดริด แมนซิตี้ บาร์เซโลนา โดยเฉพาะกับเรือใบสีฟ้า เขาคือดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของสโมสรด้วยผลงาน 260 ประตูจาก 390 เกม ช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัย พร้อมทำสถิติติดทีมชาติอาร์เจนตินา 101 เกม ซัดไป 41 ประตู ตุตโตสปอร์ตสื่อในอิตาลีรายงานว่า ไอ้มะลายยูเวนตุสสโมสรดังแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี สนใจจะคว้ามาโร อิคาร์ดี้กองหน้าของแปแชร์มาร่วมทีม อิคาร์ดี้ลงเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศส เป็นฤดูกาลที่ 3 แล้วในซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตาม เขาเพิ่งได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงบนลีกแดนน้ำหอมแค่ 6 นัดเท่านั้น จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ทางหัวหอกอาร์เจนตินารายนี้ต้องการมองหาสโมสรใหม่เพื่อที่ตัวเองจะได้เป็นตัวเลือกแรกของทีม ล่าสุดมีการเปิดเผยว่ายูเวนตุสเป็นทีมที่อยากได้ตัวเขามาล่าตะข่าย โดยกองหน้ารายนี้เคยสร้างชื่อในลีกอิตาลีกับอินเตอร์มิลานมาแล้ว